ในที่สุดก็มาสักทีนะครับกับซีรีส์เรื่อง Immortal Samsara อวลกลิ่นละอองรักที่ผมนั้นจัดให้อยู่ในซีรีส์น่าดูประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ถ้าใครได้ดูคลิปสิบอันดับไปแล้ว ก็คงจะพอรู้เนื้อเรื่อง แต่วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันว่าซีรีส์ความรักแนวรักพันปี แนวเทพเซียนจะมีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจ ก่อนอื่นเลย เมื่อเป็นแนวเทพเซียนก็ต้องมีการเกิดใหม่รักหลายภพหลายชาติ อย่างคู่พระนางของเราที่จะเป็นการพลัดพรากก่อน แล้วค่อยมาตกหลุมรักกันทีหลัง ความเข้าใจผิดต่างๆ นานา ความรักเรียกน้ำตาจากคนดู และแถมเรื่องนี้ยังเป็นซีรีส์แฟนตาซี ฟอร์มยักษ์จากค่ายอาลีบาบาที่ทุ่มทุนสร้างไม่น้อย เรื่องภาพ ฉาก เสียง เสื้อผ้าเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว คู่พระนางที่มารับบทในเรื่องนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่มีประสบการณ์ในการแสดงซีรีส์ไม่ต่ำกว่า สาม เรื่อง ที่ได้หยางจื้อกับเฉินอี้มาแสดงร่วมกัน แค่ได้ยินชื่อนักแสดงก็รู้แล้วว่ามีประสบการณ์ที่จะทำให้ทุกคนมาอินกับบทของซีรีส์เรื่องนี้ แน่นอนว่านักแสดงคนอื่นก็ต้องมีประสบการณ์ในการแสดงไม่น้อยเหมือนกัน ให้มันสมกับฐานะซีรีส์ฟอร์มยักษ์หน่อย อย่างเวชางรับบทอีโม เมิ่งจืออี้รับบทเซียอี้ โหเมิ่งเหยารับบทถาวเซียอี้ วิกกี้เหลียงรับบทเฉียงฉี ฮันเฉิงอี้รับบทไปเหลา หลี่ชิงเจ๋อรับบทหวนฉิน หลีหยูรับบทจอมพลฮู่ นี่ก็เป็นนักแสดงตัวหลักๆของเรื่องนี้ทั้งหมด บอกเลยว่าแต่ละคนที่พูดมานั้นล้วนแล้วเราคุ้นหน้าค่าตากันแล้วทั้งสิ้น ส่วนตัวของนางเอกอย่างหยางจือ รับบทเป็นเยียนตั้น แล้วชื่อนี้ที่ได้มาก็เป็นเพราะพระเอกนั้นเป็นคนตั้งชื่อให้ พระเอกที่ผมหมายถึงนี้ก็คือพระเอกในตัวละครชาติก่อนนะครับ โดยนางเอกเป็นผู้ดอกบัวสวรรค์ที่มีความสามารถพิเศษในการรักษา เธอชอบเดินทางไปมาระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์ โดยเธอนั้นหลงไหลในโลกมนุษย์มากๆ แต่ก็มีบางอย่างที่ผิดพลาดเมื่อเธอนั้นถูกลักพาตัว ถูกจับโดยนักพจน์ปีศาจวันเวลาผ่านไปทั้งสองคนนี้ได้หลงรักกัน ส่วนนักพจน์ปีศาจคนนั้นก็คืออิงยวนที่รับบทโดยเฉินอี้ นักพจน์ปีศาจแต่เมื่ออดีตแล้ว เขาเคยเป็นถึงเทพสงคราม และได้กลับชาติมาเกิดใหม่ เขามีความสัมพันธ์อันยาวนานกับเยียนต้านที่เป็นนางเอกของเรา ต่อมาไม่นานก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นเรียกคืนความทรงจำในอดีต แล้วทำให้รู้ปมหนี้แค้นความรักของทั้งคู่ แน่นอนว่ามันต้องเกิดเป็นเรื่องราวความรักโรแมนติกแฟนตาซีระหว่างทั้งคู่ โดยคู่นี้นะครับมีความรักกันยาวนาน อดีตเวียนว่ายตายเกิดซ้ำไปซ้ำมามาแล้วมากกว่า แปดร้อย ปี รวมถึงความผูกพันความสัมพันธ์ในอดีตในแต่ละชาติด้วยเช่นกัน ที่ทำให้พระเอกของเรานั้นไม่สนใจในการปกครองสวรรค์กับยอมในการเวียนว่ายตายเกิดกับนางเอกเพื่อชดใช้หนี้รักให้กับนางเอก ไม่สนว่าสามโลกจะเป็นเช่นไร พระเอกของเราเนี่ยก็เป็นคนที่คลั่งรักนางเอกมากๆเลยนะครับ ไม่สนใจอย่างอื่นเลย นอกจากตัวนางเอกก็ไม่รู้ว่ามีความเข้าใจผิดอะไรกันอยู่ ถึงทำให้พระเอกของเราได้คลั่งรักแบบนี้ มีความเข้าใจผิดและเรื่องนี้ผมดูตอนต้นแล้วจะออกไปทางแนวรักสามเศร้า ยังไงอย่างนั้น เพราะตัวของนางเอกก็มีพี่สาวที่สวยไม่แพ้เธอ ที่อาจจะมาหลงรักพระเอกก็เป็นไปได้ อาจจะเกิดเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าในเรื่องนี้ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้จะลงเอยกันอย่างไร และจะสนุกอย่างที่เราตั้งตารอกันหรือไม่ และทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าคลิปต่อไปนั้นผมจะทำเจาะลึกประวัติของนักแสดงของแต่ละคนเป็นรายบุคคลไปเลย มีใครสนใจที่อยากจะฟังกันหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ ว่ามีใครสนใจที่จะให้ผมทำประวัติของนักแสดง เรื่องราวตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ หรือตั้งแต่เกิดกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ